พระอัจฉริยภาพด้านภาษา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงมีพระอัจฉริยภาพด้านภาษา ทั้งภาษาฝรั่งเศสเยอรมันละตินและภาษาอังกฤษ ด้วยทรงลึกซึ้งในรากฐานของภาษา ทรงมีพระราชดำริหลายครั้งในปัญหาการใช้ภาษาไทย เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมประชุมทางวิชาการกับชมรมภาษาไทยคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2505 ทรงแสดงความห่วงใยในการบัญญัติศัพท์และการแปล เดี๋ยวนี้ที่อันตรายที่สุดจากการแปลในข่าวอย่างหนึ่งการแปลในการบันเทิงโดยเฉพาะภาพยนตร์ผิดกันมากเพราะว่าเอาภาษาที่เขาพูดมาแปลคำนั้นตามที่นึกว่าตรงจนกระทั่งความหมายไม่เหมือนกันอย่างนี้เป็นสิ่งที่อันตราย ต่อมาทางราชการได้มีมติให้วันที่ 29 กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันภาษาไทยแห่งชาตินอกจากนั้น พระองค์ยังทรงเปี่ยมด้วยพระมหากรุณาธิคุณต่อการพัฒนาด้านการภาษา และปัญญาของประชาชน ทรงพระราชนิพนธ์แปลบทความภาษาอังกฤษจากนิตยสารต่างๆซึ่งส่วนใหญ่เกี่ยวกับทัศนะด้านการเมืองและการปกครอง พระราชนิพนธ์ติโต ชีวประวัติของนายพลติโตแห่งยูโกสลาเวีย นายอินผู้ปิดทองหลังพระแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญมุ่งมั่นของสายลับพันธมิตรของสงครามโลกครั้งที่สอง ในพุทธศักราช 2539 ชาวไทยก็ได้ชื่นชมซาบซึ้งกับพระมหาชนกที่ทรงค้นคว้าเรื่องและภาษาจากพระไตรปิฎก แล้วทรงพระราชนิพนธ์เป็นภาษาอังกฤษและภาษาไทยโดยทรงดัดแปลงให้เข้าใจง่ายขึ้นเพื่อผู้อ่านศึกษาเรียนรู้คุณค่าของความเพียร ต่อมาพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดพิมพ์ฉบับการ์ตูน เช่นเดียวกับพระราชนิพนธ์เรื่องทองแดงเป็นเรื่องสุนัขทรงเลี้ยงชื่อทองแดง ภายหลังได้พระราชทานพระบรมราชานุญาตจัดพิมพ์ฉบับการ์ตูนให้ประชาชนได้อ่านอย่างแพร่หลายด้านความกตัญญูรู้คุณ ด้วยพระปรีชาสามารถด้านภาษาไทย ภาษาบาลีสันสกฤต ทรงใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ คือคอมพิวเตอร์ ออกแบบอักษรเทวนาคลี ซึ่งเป็นอักษรโบราณใช้ในการเขียนภาษาอังกฤษ ตัวอักษรภาษาไทยและต่างประเทศ และที่เห็นเจนตาเจนใจ และรอคอยของราษฎร คือบัตรสคส.ผลิตด้วยคอมพิวเตอร์พระราชทานคนไทย ซึ่งแฝงด้วยแง่คิดคติสอนใจ พระมหากรุณาธิคุณในการส่งเสริมภาษาและวรรณกรรมที่พระราชทานในโอกาสต่างๆ ล้วนเสริมสร้างปัญญาและเป็นองค์ประกอบแห่งเอกลักษณ์สำคัญ เป็นรากฐานของวัฒนธรรมไทยสืบต่อไป